ใช่ไหมคะพลอยสามารถกินของหวานตอนไหนก็ได้
เออ
ก่อนก็ได้ระหว่างกินข้าวก็ได้หลังก็ได้ใช่
เราว่ากินด้วยกันก็ได้
คือสามารถกิน
ใช่เอาของ
เอ็นตุ๋น
กินใช่
แล้วตักไอติมตาม
ใช่ใช่
เออ
คำต่อคำได้
กินได้
ใช่หลายไง
พี่จ๋าหนูแดกแปลกอะไรอย่างนี้ได้ไหมรายการแบบ
เดี๋ยวเราสองคนจะดังแล้วนะพี่พิงมีอะไรแนะนำเราไหมถ้าเราดังขึ้นมาเราจะ
ถ้าเราดัง
พูดมาขนาดนี้แล้วก็ <laughs> มึงมันหน้ามันโหนกกันขนาดนี้ <laughs> อันนี้คือสั่งไว้เลย พิเศษเลย
ทำไมคะต้องเป็นตัวนี้ตัวที่มีขาซ้ายข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันพิเศษกว่านั้นมันเป็นอีกขาของมันเลยเพราะอันนี้คือตัวเดียวอันเดียวแพะ จูแพะ สวัสดีครับต้อนรับเพื่อนๆนะฮะทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการพี่จ๋า
เลี้ยงข้าวหนู
เลี้ยงข้าว
หน่อย
หน่อย
เออเนี่ยแหละมาเลี้ยงข้าวมันก็ต้องมาเปิดรายการให้มันด้วยต้องบอกก่อนว่าที่มาร้านนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแบบเป็นร้านที่เป็นหนึ่งในร้านในดวงใจของพี่ด้วยนะ
อย่างนี้ จริงเหรอคะ
วัฒนาพานิชนี่คือเป็นร้านเนื้อแบบที่แบบเขาเรียกว่าใครที่ชอบแบบพวกเมนูเนื้อ
คอเนื้อเลยใช่ไหม
อ่า
เนื้อตุ๋นเกาเหลาเนื้อ
โอ้ย
คืออยู่มานานสี่สิบกว่าปีใช่และที่สำคัญคือนอกจากเมนูสมมติคนไม่ทานเนื้อ
อืม
มันก็มีแบบพวกข้าวหน้าไก่
อ่า
ข้าวอย่างอื่นเมนูอื่นๆนะผัดซีองผัดซีอิ๊วอะไรเขาก็มี
เออเออ
มีผัดซีอิ๊วด้วยเหรอ
ใช่ไหม เออ
เมนูเยอะอยู่นะแอบเห็นเมื่อกี้
ใช่ เอามาเลยมาเลยพี่เอามาเลยอ่า
เราจะขอจานแบ่งเขาได้ไหมคะ
มา
เราหิวแล้วอ่ะ
คือกะว่าจะชิมไปคุยไปอะไรกันไปว่างั้นเถอะ
คือถ้าเกิดพี่ปิงเคยดูอะที่ผ่านมาเรากินจริงจังมาก
ครับ
กิน
ใช่ใช่ใช่
เพราะเราหิวแล้วคือเวลาเรารู้ว่าที่วันนี้จะถ่ายนะเราจะไม่กินข้าวมา
ใช
คือ่พี่ก็ไม่คิดนะเพราะว่าเราก็ไปดูเทปเก่าๆดู อี พี เก่าๆมาว่าเฮ้ยสองคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆมาแดกขนาดนี้ล่ะคะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวได้ว่าก่อนมาถ่ายรายการนี้เป็นล้วงคอไปอะไรกันมามาแล้ว
เข้าเรื่องก่อนเมื่อกี้พี่ปิงพี่ปิงเนี่ย
ครับ อ่า
ใคร
ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะ
ไม่พี่ปิงพลอยจะบอกก่อนพี่เบลเป็นคนที่
อ่า
แทบไม่ดูแพลตฟอร์มใดๆเลยใช่
จริงเหรอ เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ถามเบลสั้นๆก่อนเนื่องจากเบลอาจจะยังแบบไม่รู้อะไร รู้ยังว่าพุ่มพวงตายแล้ว
พุ่มพวงที่เป็นนักร้องปะ
กูว่าหนักแล้ว
พี่เบล
ด้วยความเป็น
เอาชิ้นเอาข้าวไม่กินข้าวอ่ะกินแต่ไก่
ซุป โอ้แม่งเลือกชิ้นด้วยอ่ะ อ่ะโอเคกินแต่ไก่
ใช่ขอบคุณค่
อ่ะกินแต่ไก่อ่ะ
ขอพริก
ะ
พอ
ด้วยค่ะข้าวเอาไก่เอาพริก
พอ อ่ะอันนี้เอาครบเลยเอาครบเลยอันนี้เอาครบเลยผักชีไปด้วย
เอาครบเลย เฮ้ยยังไม่ได้แนะนำตัวเลยขอขอกินคำนี้ก่อนแล้วค่อยแนะนำตัวได้ไหมได้เนาะ
เออ ได้อ่ะอ่ะชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวมาฟังรสชาติก่อนว่าเมนู
อุ้ยไก่แบบ
ของที่นี่
เน้นๆด้วยนะ
เต็มปากเต็มคำ
อร่อยอ่ะ
อืม
นุ่มๆเข้าไปแล้วน้ำราดเป็นยังไงน้ำราด
นุ่มนุ่ม หวาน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 นัวนัว
อ่าใช่
คือกลมกล่อมอะเอาง่ายๆคืออร่อยว่ะ
ใช่
เอออร่อยอร่อยจริง
อืม สุดท้ายข้ามเรื่องกูไปเลยกินไก่กินอะไรไปเรื่อย
ต่อ ต่อเลยพูดต่อ
เอาต่อว่ะ
อ่ะกลับมากลับมากลับมา พี่ปิงเนี่ยเดี๋ยวถ้าจะให้แนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการนะกับเคยทำงานอยู่เดอะสกาเคยทำงานอยู่กับเดอะสแน็คเคย
อ่า
แล้วก็แบบอยู่เบื้องหลังหลายๆช่อง
อ่า
นะ
รู้จักเดอะสกากับเดอะสแน็คไหม
เกิดสกานี่
ไปไปไปกลับไปกลับบ้านไป
เดอะสกานี่ไงพี่เบลค้นฟ้าคว้าดาว
นั่นเดอะสตาร์โอ้โหอ่าก็จริงๆแต่ก่อนก็เคยอยู่กับพี่บี้เดอะสกา
อืม
ทำเป็นเบื้องหลังเบื้องหน้าก็ทำควบคู่กันไปดูแลช่องดูแลอะไรแล้วก็คอนเทนต์ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแนว
ค่ะ
parody แนวล้อเลียนแนวอะไร
อ่าใช่ใช่
มันก็เลยเหมือนกับมันมีการทำเพลงแปลงเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปเป็นตัวละค่
ใช
รในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยซีรีส์บี้มัสนายนี่เขาก็มาแสดงนะ
ใช่แต่พี่บี้เขาเหมือนกับเขาจะรอเยอะเหมือนเขาเคยร้องเพลงของแวนโกะด้วยจนเหมือนกับว่าตอน
เออ อือ โหเยอะ
ฉลองร้อยล้านวิวอ่ะเขาต้องเชิญพี่บี้ไปออกด้วยเพราะว่าพลอยเป็นพิธีกรพอดี
ใช่ใช่ใช่ อะไรตุนอะไรตุนตุนอีกแล้วอะไรตุนตุนอีกแล้ว
เนื้อปะ
อันนี้เป็นเนื้อเอ็นเนื้อไหม อ๋อเมนูถูกใจกูนึกว่าได้หวยได้งวดนี้มา มา
พลอยรู้สึกว่า ถึงจะเป็นตุ๋นยาจีนอะแต่ว่าทั้งสองจะมีความแตกต่างนิดนึงเพราะมันจะมีกลิ่นของแต่ละเนื้ออันนั้น
อ่า
ซึ่งแบบถ้าเราแบบชอบเนื้ออันไหนมากกว่ามันก็น่าจะถูกใจอันนั้นมากกว่า
ใช่
ใช่
ใช่ ร้านเนี้ยทีเด็ดเขาคือไอ้พวกตุ๋นพวกอะไรอย่างนี้
อร่อยจริงๆเนาะ
เพราะเบสของเขาเนี่ยมันดีอยู่แล้วก็คือตัวพื้นฐานมันคือตัวซุปที่เขาอย่างที่บอก สี่สิบปีสี่สิบกว่าปี
อร่อยอ่ะ
ความเข้าใจผิดนะเขาล้างนะแต่เขาเก็บไอ้ตัวซุปมาเป็นหัวเชื้อไว้เขาก็ตักตักแยกตักแยก
เก็บเก็บแยก
อ๋อนี่เขาเข้าใจว่าเขาไม่ล้างหม้อแล้วเนี่ย
แต่บางคน แต่ <laughs> ตุ๋นโฮะเข้าไปอย่างนั้นนะนะ
แบบเขาหมดแล้วเติมเติมเติมอย่างเงี้ย
อืม เออว่ะหรือว่าเขาทำอย่างนั้นวะ นะเออแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวเล่าต่อ
ได้ค่ะ
เล่าต่อก็แต่ปัจจุบันไม่ได้อยู่กับพี่บี้
อ๋อ
ไม่ได้อยู่กับเดอะสแน็คแล้วออกมาทำ ทำเป็นเหมือนเป็นอิสระ อยู่เบื้องหลังอยู่เบื้องหลังแล้วก็บริหารให้หลายๆช่อง
อิสระ อะไรอย่างนี้ อ่า
ก็ดูเรื่องการเติบโตช่องว่าแต่ละช่องเขาต้องทำเอ่ออะไรอย่างไรบางบางช่องก็เพิ่งเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นพี่อุ๋ย บูดาเบส
อืม อ่าอ่าอืม
พลอยเคยดูอยู่แล้วแล้วพี่ปิงมีดูแลรายการที่แบบพวกรายการไร้สาระบ้างไหมคะ
อ่ามาแชร์กับคนดู จริงก็ทำมาทั้งชีวิตนะ <laughs> เรื่องไร้สาระเนี่ย <laughs> ก็เลยมาทำกับพี่อุ๋ยเพราะดูมีสาระดี
อ๋อ
อ่าแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นแบบไลฟ์สไตล์คู่รักก็จะเป็นแบบบอยเจี๊ยบ
อุ้ย
บอยพีชเมเกอร์กับเจี๊ยบพิจิตรา
น่ารักเนอะอันนี้น่ารัก
น่ารักมาก
อันนี้เราจักรู้จักเขาใช่ไหมเรารู้จักเขาใช่ไหม
จาก รู้จักรู้จัก
เมาส์เลยคือคนที่ เอ็ม วี พี เลยคือพี่เจี๊ยบคือเขามีความโก๊ะของเขาได้รับการบัญญัติว่าเป็นความเจี๊ยบโอ้โหตลกมากพี่บอยแล้วพี่บอยก็ชอบแกล้งเมียไว้มีโอกาสไม่มีโอกาสเดี๋ยวไปเจอพี่ๆกัน
จริงเหรอ
สวย
เนาะอันนี้ปกติแล้วเป็นคนกินกินของคาวแล้วก็ต้องตบด้วยของหวานไหม
จริงๆอะปกติถ้าเบลอะเบลก็จะกินของหวานก่อน
ฮะ
จริงๆก็เป็นเหมือนกัน ชอบกินของหวานก่อนเหมือนกัน
ดูเข้าใจยากไหม
เข้าใจยังวะ
เออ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 ก็ได้นะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกินข้าวอย่างนี้ใช่ไหมคะพลอยสามารถกินของหวานตอนไหนก็ได้ก่อนก็ได้ระหว่างกินข้าว
เออ
เราว่ากินด้วยกันก็ได้อะ
ก็ได้หลังก็ได้ใช่
คือสามารถกินเอ็นตุ๋น
ใช่เอาของ
กินใช่
แล้วตักไอติมตาม
ใช่ใช่
เออ
คำต่อคำได้
กินได้
ใช่หลายไง
พี่จ๋าหนูแดกแปลกอะไรอย่างนี้ได้ไหมรายการแบบหนูแดกร้อนแล้วก็มาแดกเย็นแดกคาวแล้วก็แดกหวานสลับกันไปกันมาคือเรียกได้ว่า
ดูทำไมพี่ไม่คิดว่ามันดูกินง่าย อะค่ะ
อ๋อเออเออเป็นคนกินง่ายเออ
เออใช่เป็นคนกินง่าย
จริงๆครับเมนูของร้านเนี่ยที่มันทีเด็ดเลยก็คือตัวตัวเกาเหลาเนื้อตุ๋นเขาเนี่ยแหละ อย่างที่บอกเรากินไปแล้วทั้งเนื้อแพะเนื้อวัวพอเรากินเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเราแยกมันออกไหม
ความกลิ่นของเนื้อทั้งสองแบบมันไม่เหมือนกันอะเนาะ
อืม
อ่า คือถ้าเนื้อมันก็จะเป็นรสสัมผัสแบบกลิ่นแบบเนื้อ
อืม
ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอเป็นเนื้อแพะมันจะมีกลิ่นยังไง
แปลกอะหมายถึงว่าไม่เคยกินไม่เคยกินเนื้อแพะแล้วพอมากิน
มันแปลกอ่ะ มันเป็น texture ที่ไม่ซ้
คือใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราไม่เคยกินมาก่อน
ำสมมุติว่าคนกินเนื้อจระเข้แล้วบอกเหมือนไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
อืม
แต่เรากินเนื้อแพะเราบอกไม่ได้เลยว่ามันเหมือนอะไร
ใช่ใช่ใช่
อืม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 
อุ้ยทำริ้วด้วยอันนี้คือที่รอคอยอ่ะ
นี่คือเนื้อเกาเหลาเนื้อโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ากินมาก
อุ้
โอ้โหแล้วดูน้ำซุปเขานะน้ำซุปเขานะ
ย ขออีกขอน้ำซุปอีก
ดูน้ำซุปเขานะ ดูน้ำซุปเขานะโอ้โหดู ซุปน้ำซุป
มาในที่สุดเราก็จะได้กิน
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราชิมชิมกันคนละอย่างอ่ะเดี๋ยวพี่กินตัวที่เป็นลูกชิ้น
น้ำซุป
จริงๆแต่ก่อนเป็นคนไม่กินเนื้อ
จริงเหรอ
ไม่กินเนื้อมาทั้งชีวิตกินเจก็กินจริงจังนะกินกันสิบวันสิบกว่าวันอะไรอย่างเงี้ย กันมาตั้งแต่เด็กก็คือตามตามที่บ้าน แต่พอ แต่พอเขาเรียกว่าปลดล็อกที่ญี่ปุ่นมาแล้วก็กลับมาก็โอ้เนื้อนี่คืออร่อยมาก
พลอยก็เพิ่งมากินเนื้อตอนมัธยมมปลาย
อืม
พอเพื่อนก็บอกว่าลองดีลองดีชิ้นนี้อร่อยกินเข้าไปเฮ้ยอร่อยว่ะหลังจากนั้นเรากินเนื้ออย่างเดียวเลยแค่ไม่กินหมู
อืม ใช่ใช่ใช่คือถ้าเลือกได้มีเนื้อเนื้อกับหมูเนี่ยเราแบบสั่งเนื้อไม่แปลกใจที่แบบทำไมเขามาแล้วต้องสั่ง
เฮ้ยคือ
เมนูนี้กันแล้วลูกชิ้นนะลูกใหญ่มากนะแต่ข้างในนี่กัดเข้าไปก็คือเนื้อทั้งนั้นนะ อร่อยจริง อร่อยจริงแบบ
มาก
ยกซดอย่างนี้ได้เลย
อร่อย
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
จริงจริง
มาก
จริง
เออแล้วอยู่ใกล้บ้านพลอยด้วยอ่ะ
เออ ดูสิดูสิคุณผู้ชมสิคุณผู้ชม ไม่แปลกใจว่า ทำไมถึงเป็นระดับตำนานไปแล้ว
จริง
ร้านนี้ได้รับรางวัลเยอะด้วยนี่
นะ
เยอะมาก
ใช่ไปได้รางวัลออสการ์มาแล้ว
เขาแสดงเรื่องอะไรคะ
บ้าหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเรายังมีอีกเมนูทีเด็ดอีกอันหนึ่งก็คือเนื้อน้ำมันหอย
ข้าว แต่วันนี้รอของหวานอยู่อยากกินของหวานก่อนแล้วค่อยกินข้าว
จริงๆแล้วผู้หญิงมันสามารถแบ่งกระเพาะระหว่างคาวและหวานในเวลาเดียวกันได้
ใช่มันแบบเข้าไปแล้วมีสองช่องเลยตบทีละช่องเลยอันหนึ่งข้าวอันหนึ่งหวาน
เออว่ะเราต้องเรียนเรื่องกายวิภาคกันใหม่แล้วล่ะ แม่งอะไรวะเนี่ย ชอบจริงๆดูทรงแล้วจะชอบจริงจริงๆสั่งมาชามเดียวเขาก็ทานหมด
จริงๆอ่ะไม่ไม่ค่อยไม่เข้าใจว่าทำไมสั่งมาชามเดียวแล้วนึกว่าแบบเราได้กินคนละชาม
เออ
ดุเดือดจังวะ ชิมให้แบบท่านผู้ชมดูว่าแบบเออมันอร่อยยังไงแต่ละเมนู
พี่ปิ๊กดูเทปอื่นจริงปะเนี่ย
ดูแต่แบบเราก็แบบ
เราไม่ได้ชิมนะเรากิน
ก็จะเรียกกินก็เรียกว่าโซยโหดยัด
อ๋อ
หากันแล้วอย่างนั้น
อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะโคตรอร่อยเลยอ่ะ
เออเออเห็นไหมกินให้อร่อยมันต้องค่อยๆกินต้องค่อยๆแบบละเมียดละไม อือหือ
อุ้ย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 
อ้าว
โอ้ยน่าเกลียดอะแล้วแบบโอ้ย
ทำไมทำแบบเนี้ย
นิสัยไม่ดีเลยอ่ะ
ไอ้เนี่ยใช้สิทธิ์ความเป็นเจ้าของรายการ
โอ้
โซยคน
ที่เรารอ
เออแล้วเรารอกันอยู่อ่ะโอ้แล้วชิ้นเมื่อกี้น่ากินด้วย
ปล่อยหูทวนลมไป
โอ้ยอันนี้คือเนื้ออะไรนะคะ
เนื้อน้ำมันหอย
น่ากินมากอ่ะ
ดูสิ เดี๋ยวเราจะดูนะฮะว่ามหกรรมการกินของสองสาว เป็นไง
อร่อยมาก ดีอ่ะ
ดีมาก
อืม
หมดแล้วอ่ะ
ต่อให้เขาดูแบบพูดไม่เก่งอะไรเก่งแต่เวลาแววตาเวลามันออกนะเวลามันกินเข้าไปนะแววตามันเป็นประกายมากคือต้องเบิ้ลน่ะ
จริง
อันนี้เมนูนี้ต้องเบิ้ลจริงๆถ้าจะแนะนำคุณผู้ชมนะ แนะนำเพื่อนๆที่ดูรายการนะข้าวราดเนื้อน้ำมันหอยแล้วก็
ใช่
สั่งเกาเหลาโอ้โห
เกาเหลาสักถ้วย
น้ำแบบ
เป็นการเป็น
โอ้โห
combination ที่ดีมาก
ดีมาก
นะ
ที่สำคัญอย่าลืมปิดท้ายด้วยของหวานนะ
กินข้าวต้องกินหวาน
ไม่เคยกินเลยอ่ะอันเนี้ย
นะเป็นพุดดิ้งมะพร้าวใช่ไหม
หอมเนาะ
อืมอร่อยว่ะ
เนื้อมะพร้าวคือเยอะจริง
จริง
เยอะแบบเยอะมากอ่ะ
เฮ้ยแล้วคือเนื้อพุดดิ้งคือ เนียนแบบโอ้
เนียนนุ่มแล้วก็แบบเด้งเด้ง เนาะว่ามันแบบเออมันแล้วเข้าปากปุ๊บแล้วมันละเลียดไปเลย
มันเหมือนจะละลายเลยอร่อยเนาะ
เออละเลียดไปเลย เอาจริง
โคตรดีเลยอ่ะ
มื้อดีๆสักมื้อหนึ่งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปกินแบบแพงมากหรูหราจนเกินไป
จริงค่ะ ใช่
เนี่ยได้กินอาหารรสชาติดีๆได้คุยกับเพื่อน
จริงจริงถูก
สนุกสนุกแบบเนี้ย
แค่นี้ก็ฟินแล้ว
เออใช่ไหมเนี่ยผมว่าอรรถรสในการกินมันอยู่ที่ว่าไม่ใช่ว่าเรากินอะไร
เนาะ จริงค่ะ
แต่บางทีมันอยู่ที่ว่าเรากินกับใคร
ใช่
ใช่ไหมเออแล้วมึงเป็นใครวะ
เดี๋ยวเราสองคนจะดังแล้วนะพี่พิงค์มีอะไรแนะนำเราไหมถ้าเราดังขึ้นมา
พูดมาขนาดนี้แล้วก็ <laughs> มึงมันหน้ามันโหนกกันขนาดนี้ <laughs> มันก็มันจะต้องมีคนที่ทั้งชอบและไม่ชอบเราใช่ไหมฮะ เคี้ยวก่อนก็ได้ ครูเข้าใจแล้วว่าทำไมเรียนเนี่ยเวลาครูพูดอะไรแล้วครูแบบทำอย่างอื่นกันเนี่ยเออบาปกรรมมันย้อนมาที่เราวันนี้จริงๆนะ
โอเคค่ะเมื่อกี้ว่าไงนะคะ
ปิดรายการเลย ไม่คือเราก็ต้องรับมือให้ได้ว่ามันแน่นอนมันจะต้องมีทั้ง toxic เขาเรียกว่าเราต้องบริหารเรื่องนี้ให้เป็นคือก็ต้องฟิลเตอร์คือต้องกรองให้เป็นว่าแบบเอ้ยบางทีเราโดนชมมาเยอะๆอย่างเงี้ยโอ้ใจมันฟูอ่ะ
อ่า อ่า
แต่พอมันไปโดนด่าสักคนสองคนอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงหรือเปล่าวะ
นิด
หรือมันทำให้เราคิดเยอะคิดมากไป
แต่พลอยเป็นคนคิดบวก
ใช่หมายถึงบวกแม่งเลย
บวก ปาดิ
<laughs> นักเลงจังวะ เราเราเราแค่เป็นคนที่มีคนรู้จักมากแล้วเราก็ใช้ชีวิตปกติของเราได้พี่ว่าอันนี้มันจะทำให้เราแบบสมดุลชีวิตเราได้เนาะ
ค่ะ อ่า
ก็หวังว่าน้องๆสองคนต่อต่อไปก็น่าจะแบบเป็นที่รู้จักมากขึ้นมีแฟนๆกดไลค์กดแชร์กด
สาธุค่ะ
ติดตามเขาทุกๆช่องทางนะทั้งน้องพลอยน้องเบลนะฮะ
ขึ้นไอจีแล้วตอนนี้คือต้องขึ้นไอจีขึ้นอะไรแล้วนะเออต้องขึ้นแล้ว
ขึ้นเลยขึ้นเลย นะฮะขึ้นเลยถือว่ามื้อนี้เป็นยังไงกันบ้าง
วันนี้วันนี้คืออร่อยมากชอบมากถ้าชอบมากที่สุดก็อันเนี้ยเนื้อน้ำมันหอยแล้วก็เกาเหลา
น้ำมันหอยเนื้อน้ำมันหอย อ่า
เนาะ
รอ
ชอบข้าวกับเกาเหลามาก
คือถ้ากินคู่กันนี่มันแบบ
เอ
ทีเด็ดอ่ะเออใช
อ
ผัดวุ้น
เส้
่
เส้น
นโอ้โหอร่อยอันนี้ก็อร่อยมาก
ใช่
เนาะ
แล้วยังมีเมนูเด็ดๆของเขาอีกนะอย่างเนื้อแพะ
เนื้อแพะ
อันนี้เราชิมกันไปเนื้อแพะนะครับแล้วอยากจะบอกน้องๆไว้เลยว่าเนื้อที่น้องๆได้กินเนี่ยอันนี้มันเป็นเนื้อที่มันคัดพิเศษจริง
ใช่ใช่
อันนี้คือสั่งไว้เลย พิเศษเลย
ทำไมคะต้องเป็นตัวนี้ตัวที่มีขาซ้ายข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันพิเศษกว่านั้นมันเป็นอีกขาของมันเลยเพราะอันนี้คือตัวเดียวอันเดียวแพะ จูแพะ
Run.
เราไม่เคยกินมาก่อน
สมมุติว่าคนกินเนื้อจระเข้แล้วบอกเหมือนไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
อืม
แต่เรากินเนื้อแพะเราบอกไม่ได้เลยว่ามันเหมือนอะไร
แต่เรากินเนื้อแพะเราบอกไม่ได้เลยว่ามันเหมือนอะไร
มันเป็นยาเป็นยาเป็นยาแล้วเป็นไงกินกับน้ำซุปสูตรสามสิบสี่สิบปีเขาเนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลยอาชิม เอาไม่ปิดรายการแล้วเหรอ
โคตรแย่
ครับ
จริงปะเนี่ย
ชิม